เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
วาระร้อนฉ่า
ใครจะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
แทนนิพนธ์ที่ลาออก
คนต่อไป ใช่ค่ะ
เปิดการประชุมขึ้นมาปั๊บ ตัวแทนภาคใต้ เขาเสนอกลางที่ประชุมกรรมการบริหาร
ค่ะ
เขาบอกว่าสสภาคใต้ทั้งหมดประชุมกันแล้ว
มีมติ
มีมติให้เสนอ2ชื่อ
ค่ะ
ให้กรรมการบริหารเลือก
ค่ะ
ชื่อที่หนึ่งก็คือ
นฤทธิ์ ขำนุรักษ์สสพัทลุงค่ะและประกอบรัตนพันธ์สสนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่า คนจากภาคใต้อีกหนึ่งคนนั่งอยู่ในกรรมการบริหารด้วยลุกพรวดขอเสนอตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
วิรัตร่มเย็นค่ะเขาบอกก่อนประชุมเนี่ยเขามีการแจ้งในไลน์กลุ่มแล้วนะคะว่าเขาจะเสนอตัวเขาเอง
วิรัตร่มเย็นเป็นอดีตสสระนอง
ใช่ค่ะเป็นนายทะเบียนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
มันก็ฮือกัน ทั้งห้องประชุม กรรมการบริหารประชาธิปัตย์ก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเอ๊ะมายังไงเนี่ย
จะเล่นอะไรจะเล่นอะไร
และยิ่งฮือเมื่อสสนครปฐม
ค่ะ
พันโทสินทบ
สินทบแก้วพิจิตรเขาก็มีรายชื่อที่เขาเสนอด้วย
ลุกขึ้นมาเสนอชื่อตั้น
ตันจิตพัฒน์กิจดากรสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์บอกขอชิงเก้าอี้ตัวนี้ด้วย
เข้าประกวดอีกหนึ่งคน
ใช่แล้ว
ก็กลายเป็นสี่
เป็น4แคนดิเดต
ก็กลายเป็นสี่ โอ้โหก็กลายเป็นสี่
ค่ะ
คุณเสียต่อเลขาพรรค
ค่ะ
คุณอะไรเฉลิมชัยศรีอ่อน
เฉลิมชัย คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ
เฉลิมชัยศรีอ่อนก็พยายามสะกิดให้ใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในโผถอนตัวเถอะ
มันจะได้จบกันง่ายๆไม่ต้องมาดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้
หัวหน้าพร
แล้วได้ผลไหมล่ะ
รคจุรินทร์ ขอร้องให้ตั้นจิตพัฒน์ถอนตัวจิตพัฒน์ไม่ถอน
ค่ะ ไม่ถอนนะ
เสียต่อ เฉลิมชัยสะกิดให้วิรัตถอนตัววิรัตก็ไม่ถอน
จะสู้ไง
วิรัตบอกว่าเฮ้ย
ลุยดิ
คุณก็เสนอทั้ง4ชื่อนี่แหละ
ให้ที่ประชุมเลือก
ให้ที่ประชุมสสเขาได้เลือกเพราะว่าจากกรรมการบริหารเสร็จแล้วก็ต้องไปจอดป้ายที่สสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันมี2ขยักใช่ก็เอาตามขั้นตอนไปเลยในเมื่อมี4ชื่อก็โหวตไป4ชื่อทำไมต้องตัดเหลือ2
ทำไมต้องตัดเหลือหนึ่ง
หรือตัดเหลือ1สุดท้ายทำไมก็ชิงกันไปเลย
เมื่อ วิรัตร่มเย็น
ไม่ถอน
ไม่ถอนขณะที่ตั้นจิตพัฒน์ก็ไม่ถอย มันจึง ปะทะกันเดือดเลือดพล่านถก หนัก4ชั่วโมงเต็มๆกว่าจะจบ
ใช่ค่ะ
ต้องมีการโหวต2รอบ
ใช่แล้ว
รอบแรก วางหลักก่อน
ค่ะ
ไอ้ตำแหน่งเนี้ย
มันเป็นโควต้าภาคใต้หรือเปล่า
มันเป็นโควต้าของภาคใต้หรือเปล่า
ปรากฏว่า
21 ต่อ 11
ยืนยันว่าเป็นโควต้าภาคใต้
เป็นโควต้าภาคใต้ เมื่อยืนยันเป็นโควต้าภาคใต้จาก4มันก็เหลือ 3 ตั้นจิตพัฒน์ถูกตัดออก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แล้ว
ก็จะเหลือนฤทธิ์เหลือประกอบแล้วก็เหลือวิรัตที่ไม่ยอมถอยไม่ยอมถอน
ค่ะ
คราวนี้นำไปสู่การโหวตรอบ2 มติที่ออกมา22
อันนี้เอาจริงละ
ต่อ 8 ต่อ 2 22 ก็คือ
ใช่ค่ะนฤทธิ์ค่ะนฤทธิ์ได้22นะคะประกอบได้8แล้วก็วิรัตที่ขอเข้าประท้าชิงทีหลังนี้ได้ตั้ง2
8 จบ ชื่อ
ว่าที่
นฤทธิ์จะถูกส่งต่อเข้าที่ประชุมของสสทั้งพรรคกันนะครับ แต่ จุดร้อนที่เมื่อคืนผมก็ถกกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคืนเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกว่าจะได้คืนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะเป็นประเด็นไหนคะถกอะไรกันคะนักหนาคะ
ประชาธิปัตย์ เขาอยากปรับครม.ในส่วนของเขา
ค่ะอยากปรับเร็วด้วย
เขาอยากจะปรับเร็วๆถึงขนาดประชุมกรรมการบริหารเฟ้นหาตัวที่จะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทนนิพนธ์
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องเพราะเขาเร่งไงเขาบอกแล้วเขาอยากรีบปรับ
แต่ ดูอาการของลุงตู่ของกระผมเนี่ย
เฉยๆ
ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาตอบรับ
การปรับครม.
ไม่มีอาการหืออาการอือที่จะตอบรับที่จะเด้งรับความต้องการของประชาธิปัตย์
ทำไมอ่ะ
สมมติ ถ้าลุงตู่
ติดชึ่ง
เล่นบทจ่าเฉย
อันนี้ไม่เฉยเหรออันนี้ก็จ่าเฉยนะ อันนี้ก็เฉยอยู่นะ
ต้องรอให้ประชาธิปัตย์ทำหนังสือเป็นทางการเสนอชื่อคุณนฤทธิ์
อ๋อมันมีกระบวนการนิดนึงพิธีกรรมโอเค
ไปที่นายกสิ ขอเวลาสำหรับธุรการทางการเมืองเล็กๆนิดนึง
อ่ะ
เมื่อยัดชื่อใส่มือลุงตู่ ก็ต้องวัดหัวใจลุงตู่ลุงตู่จะหือจะอืออะไรอย่างไรกับความต้องการของประชาธิปัตย์
เมื่อนั้นแหละ วันนั้นจะต้องถูกถามเยอะละถ้ามีหนังสือมาถึงมือละกระบวนการตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจ
ถูก ปัญหาก็คือถ้าขยับประชาธิปัตย์
ค่ะ
มันก็ต้องขยับภูมิใจไทยเว้นแต่ภูมิใจไทยไม่ประสงค์จะขยับ
แล้วถ้าอยู่เฉยๆได้ไหมปรับให้ประชาธิปัตย์ไปเก้าอี้เดียว
อีก2โควต้าของพลังประชารัฐจะกระเพื่อมไหมอ่ะ
ก็เพิ่มแน่นอนเพราะตอนนี้ก็เขย่าอยู่ค่ะเห็นข่าวว่าเขย่าเขย่าเขย่า
มีการตั้งคำถามในวงเมื่อคืน
ค่ะ
ถ้าลุงตู่ ตีเนียนทำหน้ามึนนิ่งไม่สนใจไม่ปรับ
นิ่ง นิ่ง งานอื่นเยอะงานอื่นเยอะลงพื้นที่เยอะ
ประชาธิปัตย์จะทำอะไรได้
ก็ทวงถามไงแล้วก็ฟ้องสังคมเชื่อสิ
ฟ้องข้อหาอะไรครับ
ฟ้องว่าอยากจะปรับแล้วยังไม่ได้ปรับ
ไม่ใช่เรื่องทุจริต มันไม่ใช่เรื่องด้อยประสิทธิภาพ
<laughs>
จะไปฟ้องสังคมประเด็นไหน
ไม่ก็ฟ้องไปงั้นแหละ
ผมอยาก กินแล้วไม่ให้ผมกินงั้นเหรอ
อุ้ยพูดงั้นได้ไงนักเกลียดคุณทนายพูดจาอะไร
คำเปรียบเปยคำเปรียบเปย
อย่าไปเปรียบเปรยเช่นนั้น
แต่คราวนี้ในทางการเมืองเขาก็มีวิธีการของเขา
ค่ะ
ในทางการเมืองเขาก็มีวิธีการของเขา
ยังไงคะ
ก็ไม่รู้สิ
อ้าวแม่รอฟังอยู่ว่าเขาจะทำอะไรของเขาอยากรู้ว่าทางการเมืองเขาจะทำอะไร
เรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะถ้าปรับ1เก้าอี้มันโดมิโนมันก็เพิ่มถึงเก้าอี้ที่ว่างๆอยู่อีก3ตัวด้วยกัน
เกิดภูมิใจไทยเขาบอกไม่เป็นไรก็ยังให้รักษาการตำแหน่งรัฐมนตรีก็ยังอยู่ก็ยังไม่ต้องตั้งใคร
อ้าวประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐล่ะ
ก็ไม่ได้มีรัฐมนตรีมาตั้งนานแล้วนี่ก็ยังทำงานกันได้
ได้ครับ ได้
<laughs> ถ้าตอบแบบนี้จะเป็นไง <laughs> ก็เห็นมันว่างเว้นมานานแล้วนะ
ได้ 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 ได้
ไม่ใช่เพิ่งว่างสองเก้าอี้ตัวเนี้ย
ได้ ได้ได้ได้ครับพี่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
พี่
<laughs>
เวลาพี่มีปัญหาพี่ก็ขอให้พวกผมเป็นนั่งร้านเป็นขั้นบันไดให้พี่เหยียบ
เออ แล้วไงคะ
พี่ก็ฝากรอยเท้าของพี่บนขั้นบันได
เต็มไปหมด
ฝากรอยเท้าตามขั้นบันไดเต็มไปหมดเลย
แล้วไงคะ
เมื่อขึ้นไปถึงจุดข้างบนแล้วพี่ไม่มองรอยเท้าที่พี่ฝากเหยียบแต่ละขั้นบันไดไว้บ้างเลยเหรอไปเช็ดถูมันหน่อยได้ไหมอ่ะ
บอกใครเหรอ
ไม่รู้
อ่า